อาเซียนออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ FTA หรือ AANZFTA คือกรอบการค้าเสรีของ สิบ ประเทศสมาชิกอาเซียน กับออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ ลงนามเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มีผลบังคับใช้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จุดเริ่มคือการเชื่อมเศรษฐกิจสองภูมิภาค คือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และโอเชียเนีย ให้เติบโตไปด้วยกัน เป้าหมายหลักคือเปิดตลาด ลดอุปสรรคการค้า ภาษี ขั้นตอนหลังศุลกากร และกฎระเบียบที่เข้าใจยาก ขอบเขตสิทธิประโยชน์ครอบคลุมการค้าในสินค้า บริการ การลงทุน ทรัพย์สินทางปัญญา และความร่วมมือในการพัฒนาขีดความสามารถ การผลิตข้ามพรมแดนทำได้ ด้วยการจัดหาและร่วมมือผลิตในอาเซียน ออสเตรเลีย และนิวซีแลนด์ โอกาสและประโยชน์ที่ผู้ประกอบการไทยมองเห็นได้ชัดคือการเข้าถึงตลาด กำลังซื้อสูงในออสเตรเลีย และนิวซีแลนด์ การลดภาษีช่วยลดราคาขายและเพิ่มความสามารถในการแข่งขัน ต้นทุนโลจิสติกส์ลดลงเพราะขั้นตอนศุลกากรง่ายขึ้น ความน่าเชื่อถือของสินค้าไทยเพิ่มขึ้นเมื่อผ่านมาตรฐานร่วม ผู้บริโภคในตลาดเหล่านี้ให้ความสำคัญกับคุณภาพและความปลอดภัย ใส่ใจเรื่องสุขภาพและสิ่งแวดล้อม ต้องการสินค้าที่โปร่งใส ตรวจสอบย้อนกลับได้ และนิยมเลือกแบรนด์ที่มีความยั่งยืน จึงเอื้อให้สินค้าพรีเมียมและนวัตกรรมจากไทยมีพื้นที่ในการเติบโต สินค้าส่งออกแนะนำสำหรับผู้ประกอบการไทยและอยู่ในกรอบการค้าและได้สิทธิประโยชน์ ได้แก่ อาหารออร์แกนิก สมุนไพรแปรรูปและผลิตภัณฑ์ความงามจากธรรมชาติ อาหารพร้อมทานคุณภาพสูง อาหารทะเลกระป๋องมาตรฐานยั่งยืน สแน็คเพื่อสุขภาพ เครื่องดื่มฟังก์ชัน ผลไม้แปรรูปและเครื่องดื่มผลไม้ วัสดุบรรจุภัณฑ์รักโลกและพลาสติกชีวภาพ รวมถึงสินค้าพรีเมียมสำหรับสัตว์เลี้ยง โดยออกแบบสูตร ฉลาก และระบบการตรวจสอบย้อนกลับให้สอดคล้องกับมาตรการสุขอนามัยและสุขอนามัยพืช ความท้าทายเชิงตลาด คือการแข่งขันสูงจากผู้ผลิตนานาชาติ ทำให้ต้นทุนโลจิสติกส์สูงและกระทบคุณภาพสินค้า ต่อมาคือความท้าทายจากกรอบการค้า ผู้ประกอบการต้องทำความเข้าใจกฎถิ่นกำเนิด และเตรียมเอกสารให้ครบไม่เช่นนั้นจะเสียสิทธิภาษีที่ควรได้ สุดท้ายคือความท้าทายด้านมาตรฐานสินค้ารวมทั้งข้อกำหนดด้านโภชนาการและสารก่อภูมิแพ้ ซึ่งต้องปรับกระบวนการผลิตและบรรจุภัณฑ์ให้สอดคล้อง ขั้นตอนการขอใช้สิทธิประโยชน์ตามข้อตกลงการค้าเสรี หนึ่ง เตรียมเอกสารให้ครบถ้วนได้แก่ ใบกำกับสินค้า รายการบรรจุหีบห่อ ใบตราส่งสินค้า พิกัดศุลกากร คำอธิบายสินค้าและเอกสารแสดงโครงสร้างสินค้าและแหล่งกำเนิด เพื่อใช้ประกอบการพิสูจน์ถิ่นกำเนิดสินค้า สอง กรอกคำขอหนังสือรับรองถิ่นกำเนิดสินค้ากับกรมการค้าต่างประเทศผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ พร้อมแนบเอกสารที่เกี่ยวข้องให้ครบและตรวจความสอดคล้องตามกฎถิ่นกำเนิด สาม เมื่อผ่านการตรวจ เจ้าหน้าที่ออกหนังสือรับรองถิ่นกำเนิดสินค้า เพื่อนำส่งให้ผู้นำเข้าใช้ประกอบการยื่นพิธีการศุลกากรณประเทศปลายทาง สี่ จัดเก็บสำเนาเอกสารและข้อมูลการตรวจสอบย้อนกลับอย่างเป็นระบบ เพื่อรองรับการตรวจในภายหลัง ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของการใช้ประโยชน์จากข้อตกลง AANZFTA สำหรับผู้ประกอบการไทย หากสามารถปรับตัวด้านมาตรฐานสินค้า ระบบขนส่ง การตลาด และการสร้างเครือข่ายได้อย่างรอบด้าน ก็จะสามารถยกระดับสินค้าไทยให้แข่งขันได้ในตลาดออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ และสร้างการเติบโตอย่างยั่งยืนในระยะยาว ทางนี้ควรประสานกับหน่วยงานหลักที่เกี่ยวข้องได้แก่ กรมการค้าต่างประเทศ กรมศุลกากร สำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา เพื่อรับคำแนะนำเชิงเทคนิคและเครื่องมือสนับสนุนทางการค้าเพิ่มเติม